สายตาสั้นโดยเฉพาะในเด็กนะครับ ในปัจจุบันมีวิธีการชะลอสายตาสั้นได้จริงนะครับ วิธีการมีอยู่ สาม หลักการง่ายๆนะครับ หลักการที่หนึ่งก็คือการพักสายตานั่นเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วละครับนะคือพักสายตาอย่างไร พยายามมองไปไกลๆ ไปเดินในทุ่งนากว้างๆหรือมองทอดสายตาไปไกลๆ พยายามลดการใช้สายตาในการมองใกล้หรือเล่นมือถือดูคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา เพียงเท่านี้ก็ช่วยชะลอสายตาสั้นได้แล้วครับ วิธีที่สองคือการใช้ยาชะลอสายตาสั้น แต่วิธีการนี้จำเป็นต้องพบคุณหมอจักษุแพทย์นะครับ เพื่อประเมินว่าจะสามารถใช้ยาชนิดนี้ได้ไหมนะครับ เพราะว่ายามีหลายขนาดและมีวิธีการหยอดยาที่แตกต่างกันไปนะครับ ห้ามซื้อยามาหยอดเองนะครับ เพราะยาตัวนี้ก็มีผลข้างเคียงเช่นกันครับจำเป็นต้องใช้อย่างระมัดระวังครับ วิธีที่สามคือการใส่แว่นชะลอสายตาสั้น ในปัจจุบันวิธีการนี้นิยมมากขึ้นครับ ไม่ใช่แว่นสายตาทั่วๆไปนะครับจำเป็นต้องเลือกแว่นชนิดพิเศษ ซึ่งมีคุณสมบัติในการชะลอสายตาสั้น ซึ่งการที่จะเลือกใช้เลนส์แว่นชนิดนี้จำเป็นต้องมาพบจักษุแพทย์ หรือปรึกษานักทัศนมาตรที่ทำด้านนี้โดยตรงนะครับ ก็จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องครับ เพียงแค่เราเลือกวิธีการรักษาที่เหมาะสม เราก็ไม่ต้องใส่แว่นสายตาหนาๆกันแล้วนะครับ